โอ้ย หมอกสวยๆโอ้โห หมอกมันช่างสวยซะเหลือเกินนะทุกคนนะครับผม โอ้บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมกับการ เก็บผลไม้กินนะครับผมนะ โอ้อยู่กับเจ้าซานี่นะครับผม SY2154 Super ACE ละกันนะครับผมนะ นี่เฮ้ยทำไมบุ้งกีเป็นบุ้งกีเหลืองวะเนี่ยโอ้โห อันนี้ยังเป็นคันเดิมอยู่นะครับทุกคนครับ แต่คันที่อยู่คลองอ่ะเป็นคันใหม่นะทุกคนนะอันนี้เป็นคันเดิมนะครับผมโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะทำการลอกนานะครับผมแล้วก็ทำทางลง ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมนะผมได้ทำการเอาดินไปเทไปแล้วตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาซานี่ไปทำทางลงนะครับเดี๋ยวจะไปดั้มดินในนานะครับผมจะเอาซานี่ไปทำทางลงจากนั้นก็ เดี๋ยวจะเอาโกเบโก้ตักดินใส่ดั้มไปเทแล้วกันนะทุกคนนะนี่ ดับเครื่องไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำทางลงกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะผมจะขับซานี่แล้วกันนะ โดยการนั่งมุมมองเด็กออยเลอร์โอ้อะไรเข้าตากูเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย มันรู้สึกเจ็บๆแสบๆก็ไม่รู้ โอเคผมก็ดูการขับแบบสมจริงกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ไปสตาร์ทเครื่อง นะครับผมสตาร์ทเครื่องกันเลย นะครับแต่รุ่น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 เสียงเกมลงก่อนมันดังเกินนะครับผม ไป เพื่อไปเลยครับผมนะครับ อาจจะเป็นบุ้งกีตัวเดิมอยู่แล้วกันนะทุกคนนะบุ้งกีเหลืองนะครับผม ที่จริงต้องเป็นบุ้งกีดำนะเนี่ยโอ้โห เสียดายจังเลยเดี๋ยวต้องไปออกคันใหม่ซะแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเดินไปเอาไอ้นี่ออกก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ อยู่กับเจ้าซานี่เหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเดินไปทำทางแล้วกันนะทุกคนนะ ทำทางนู่นอยู่นู่นเลยไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็เดินไปชิวๆเลยนะทุกคนนะ ถ้าเสียงเกมดังก็ต้องขออภัยนะผมซึ่งมันดังมาก ดังมากเลยแหละนะผมนะ นะครับผมเฮ้ยไปเชียเมื่อกี้ เสียงไมค์ไม่เข้าหรือเปล่าวะเนี่ย นะครับผมถ้าเสียงเกมดังก็ขออภัยนะครับผมนะขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคผมจะเปิดไฟทำไมเนี่ยให้ตายเถอะ ขับแบบสบายๆนะคนนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับขับสบายๆชิวๆไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเอาซานี่จอดไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเอา โกเบนะครับ โกเบนะครับ ตักดินมาแล้วกันนะทุกคนนะนี่โอ้ยขับนิ่มซะเหลือเกินนะทุกคนซานี่เนี่ย นิ่มมากนะครับโอ้ยมันก็นิ่มแท้ โอ้ยตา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 ยขึ้นนิ่มแต่เนาะ <laughs> นะผมนิ่มมากแล้วทุกคนนะ โอเคผมจะทำทางลงนะครับทำทางให้รถดำลงไปเทดินนะครับเพราะว่า นาตัวนี้มันลึกเกินนะครับเดี๋ยวจะทอยดินมาเทตรงบริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปทำทางขึ้นทางลงแถวนู้นด้วยนะครับ เพราะว่าแม่งชันซะเหลือเกินนะทุกคนนะ <laughs> ชันมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ ช้าไปทุกคนรู้สึกว่าจะช้าไป อ๋อผมปรับความเร็วที่ผมน่าจะปรับความเร็วให้มันช้าๆน่าจะ75มั้งเนี่ย 75% มั้งเนี่ย รู้สึกจะช้าเนาะ นะผมช้ามากเลยแหละไม่รู้สึกหรอกมันช้าเลยแหละมันไม่ใช่ว่ามันรู้สึกหรอกเลย นะผมนะ มาดูกันว่ามันจะเป็นทางลงให้ผมหรือเปล่านะทุกคน มาดูกันมาดูกันแล้วนี่ มาดูกันมาดูกัน จะเป็นทางลงให้เราหรือเปล่านะครับผม โอเค คืองานลอกนาแค่นี้แม่งมีรถไปโค้งถึง2 คันเลยนะผมโอ้โหตายเถอะ รวยไม่รวยก็ดูเอาแล้วผม เนี่ยผมก็ให้ ทำทางลงให้รถดำมาเทดินอ่ะว่างั้นนะผมว่างั้นเอ้ยมัน รู้สึกไม่ทันใจวัยรุ่นเลยว่ะรถมันช้าแล้วผม รถมันช้า เพื่อเทตรงนี้ก่อน จึง รถมันช้าเกินนะผม <laughs> มันไม่ทันใจวัยรุ่นนะผมนะ วัยรุ่นเราต้องขับรถเร็วๆนะผม ปึ๊บ นี่ครับผมคิดว่ารถดำจะลงมาได้ไหม <laughs> แมคโครลงได้แต่รถดำผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ ดูก่อนดูก่อนมันจะลงได้หรือเปล่านะ ดูก่อนดูอีกทีนะผมดูอีกที ว่าจะลงได้หรือเปล่านะเนี่ย อันนี้มันทำทางลงนะทุกคนนะ นี่ทำทางลงสบายสบายชิวๆไปเลย นะครับ นี่ประมาณนี้ นะผม มา เดี๋ยวจะเอารถดำลงมาดูเดี๋ยวรถแมคโครเหยียบๆดูนะเอาแมคโครเหยียบๆก่อน ให้มันแบบให้มันเป็น slope อะประมาณนั้นนะผมนะ เหยียบๆให้มันเนียนๆมันเป็น slope นะครับ จื้อ เกาะช่วยเกาะช่วย โอเคเปล่า โอเคยัง โอเคเดี๋ยวรถดำลองมาไอ้นี้ดูนะผม เอารถดำลองเดินลงมาดูนะผมนะนี่โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ครับ จุ๋ม มานี้แล้วกันนะครับ แม่เราก็ทำทางเนียนเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นพื้นที่นานะครับผมนะแต่ตรงนี้เราไม่ได้มาลอกนะ มันน่าจะขุดได้เนาะโอ้ยถ้าขุดได้สุดยอดมากเลยนะ น่าจะขุดได้เนาะ นะครับผมนะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราจะไป สถานีจอดไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะไป ตักดินใส่ดำนะครับผมนะโดยการที่ใช้โกเบตักใส่แล้วกันนะทุกคนนะ ไปเลยครับผมเดินทางกันเลยครับผม บูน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 ไปเลยครับผมออกตัวแล้วครับผมตอนนี้ออกตัวแล้วนะครับสวัสดีครับ นี่ครับผมโอ้โหลอกนามันเป็นปีเพิ่งได้เท่านี้เลยเองเลยครับผม ไม่มีความคืบหน้าอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผม โอ้ยเขาจะจ้างอีกไหมเนี่ยให้ตายเถอะ ไม่มีอะไรคืบหน้าทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะ โอ้ซูมเข้าอีกซูมเข้าอีกไกลเกินนะครับ อย่าติดก็พอแล้วพี่นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปขับแมคโครกันเลยครับผม อันแมคโครผมติดเครื่องตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย นะครับ โอ้เร็วยิ่งหมายโกเบ โอ้เร็วมากเลยโกเบเนี่ย เดี๋ยวเสียงเกมขึ้นอีกก่อนแล้วกันนะทุกคนนะขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วสายแม่งพันลุ่มอุ้มริมอิ่ม <laughs> โอ้ยหน่อยเอ้ยไม่เปิดไฟไม่เปิด นั่งห่วงเด็กออเลอร์ทั้งนั้นเลยครับทุกคนครับ <laughs> เด็กออเลอร์ทั้งนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเดินไปก่อนเดินไปก่อน คือสวิงนี่ไม่ต้องกลัวตูดยื่นเลยครับนะไม่ต้องกลัวตูดชนเลยครับเพราะว่าตูดมันไม่ยื่นอยู่แล้วนะครับ นี่เทใกล้แล้วผมนะ วิ่งดินปากบ่อวิ่งดินคันเดียวครับแมคโครสองคันครับ <laughs> แมคโครสองคันครับรถดำคันเดียวโอ้โหแม่งอย่างรวยอ่ะทุกคน โอ้เป็นไงครับสุดยอดไหมล่ะ ไม่รู้จะหาความสุดยอดที่ไหนมาให้ดูแล้วนะทุกคน <laughs> เนี่ยครับการขับแมคโครนะครับนี่ คือแบบง่ายมากๆครับนี่จับจีบขยุ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราไม่ต้องขับเร็วครับทุกคนครับเราขับช้าๆนะครับ ขับช้าๆอันตราย ผมก็ใส่สัก80เลยเด้ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย ขับช้าๆอันตรายใช่ไหม เหมือนโค้งอันตรายอ่ะก็ขับตรงดิ นะครับผมเรามีป้ายบอกขับช้าๆอันตรายเราก็ขับเร็วๆดิมันจะได้ปลอดภัยนะทุกคนครับ จะได้ปลอดภัยใช่ไหมเขาบอกขับช้าๆอันตรายขับเร็วๆนะครับ จะได้ปลอดภัยนะผม โอ้ เต็มยังลูกพี่โอ้ยโดนเนี่ยเนาะ ยังครับผมยังเหลืออีกนิดนึง ชื่อ ปึ๊บเหลืออีกนิดนึงนะครับผมนะครับ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยโคลนนะทุกคนนะเดี๋ยวพาไปลุยโคลนนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะทุกคนนะ พรุ่งนี้นะครับผมนะ ปึ๊บโอเคนะผม โอเคผม เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย แล้วมันเดินไปทางไหนวะเนี่ย ปึ๊บเฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างวะเนี่ยทุกคน <laughs> เยอะมากเลยนะ ปืโอเคผม ปึ๊บตักออกหมดเลยผม แล้วมันเยอะจังวะรถคันนี้ไหม ใส่ได้เยอะจังวะ โอเคเต็มแล้วก็ไปบอกโอ้ลอยตักอยู่บึกโดน ไปครับผมเดี๋ยวเราไปเทกันแล้วครับผมนะ ไปแล้วครับผม <laughs> สามชาติเป็นหนึ่งดอกนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปลองทางใหม่กันนะครับผมนะลองทางใหม่กันนะครับ นี่ ถามว่าผมชอบแมคโครกับรถเกี่ยวอันไหนผมชอบอันไหนมากกว่าตอบได้เลยว่าผมชอบแมคโครนะทุกคน แล้วทางลงผมอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ผมลองทางครับผมลองทางนะครับนี่โอ้ยไอ้บ้าอู้ จมกันเลยทีเดียว <laughs> จมกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาเทตรงนี้อีกแล้วทุกคนครับ นี่เดี๋ยวว่าทำทางขึ้นตรงนี้อีกนะครับผม ไม่ใช่ทำทางขึ้นดิเขาเรียกว่าอะไร ประมาณว่าทำทางขึ้นนั่นแหละนะครับผมนะแต่ทำไมกูไม่วิ่งอ้อมมา <laughs> ไม่ทำทางขึ้นนะทุกคนนะเพื่อที่จะ จะได้แบบว่า ไม่รู้สินะครับผม ปึ๊บ โอเคครับผมตอนนี้ก็กองหนึ่งครับเดี๋ยวเทตรงนี้กองหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะ ปึ๊บเดี๋ยวเทตรงนี้กองหนึ่งแล้วกันนะครับผม ปึ๊ ตรงนี้กองหนึ่งละกันนะครับดำไปเลย ดำอีกพี่ ดำใช่ไหมห้วย เอาก็กด Ctrl I แล้วนี่หว่ามันไม่ดำให้ โอเคดำแล้วเมื่อกี้มันน่าจะติดฝาผนังกันไปแล้วทุกคนนะ โอเคมานี้แล้วกันนะทุกคนครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปวิ่งดินกันต่อเลยแล้วกันนะทุกคนนะครับนี่เดี๋ยวเราไปวิ่งดินเลยแล้วกันนะครับแต่ซานี่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เราดูทางขึ้นของเราจะเป็นไงครับทุกคน โอ้ ดู เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยไปได้ว่ะเฮ้ยอู้แรงยังว่ารถอู้รถอะไรวะแรงยิบหายเลยวะ แรงมากเลยรถอะไรวะเนี่ยโอ้โหแรงยิบหายเลยเนี่ย นี่ผมใช้จอยสติ๊กในการขับรถดำก็ได้นะทุกคน ไม่จำเป็นต้องใช้พวงมาลัยนะครับนี่ นี่ครับผมไม่จำเป็นนะผมไม่จำเป็นเลยนะครับ เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวให้แมคโครเขาทำทางก่อนลูกพี่ โอเคนะผมปุ๊บนี่ วันนี้อยู่กับรุ่น11แล้วกันนะทุกคนนะ อยู่รุ่น11แล้วกันนะทุกคน รุ่น11ไปเลยนะผม มีเสียงเอ้ยเรามีดินอยู่นี่หว่านึกว่าลืม มานี่มาเนี่ย ถอยมาถอยมาถอยมาผมนี่แหละบอกตัวเองนี่แหละถอยมานะผม นี่ เฮ้ยเดี๋ยว คันหูคันหู คันหูเราอัดคลิปนะผม โอเคขึ้นรถนะผม นี่เทไปเลย ขับแบบเดินก็ได้นะนี่ขับแบบชิวๆนะผม แบบไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายนะครับ โอ้รถไถรถไถ ขับแบบเดิมก็ได้นะครับ เดินดิลูกพี่โอ้โหแรงเดินแทบไม่มีครับทุกคน แรงเดินแทบไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเอาโคมาสุมาลองลอกดูนะครับ เอ้ยแต่โคมาสุมันลอกไม่ดีอ่ะเนาะบุกกี้มันไม่ดีอ่ะทุกคน ผมลองดูแล้วนะครับ <coughs> โคมาสุ130นะไม่ใช่200ใครอยากให้เอารุ่นอะไรมาลอกก็ คอมเมนต์บอกได้เลยแล้วกันนะทุกคนนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับง่ายๆครับง่ายๆ ไม่รีบครับผมเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ให้ดูเปิดประตูแล้วก็เปิด เครื่องระบายความร้อนนะทุกคน นี่ ฤดูการลอกนาครับผมนะ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องลอกนานะทุกคนนะเพราะว่านามันสูงเกินไปนะทุกคนนะ ปึ๊บโอเค แฟนนี่ครับผมสบายสบายชิวๆไปเลยแล้วกันนะครับ จู นี่ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะนี่ เทได้ไหมลูกพี่ เราก็นั่งบน แมคโครไปเลยนะทุกคน <laughs> สบายไปเลยแล้วกันนะครับ ฤดูกาลลอกนาผมนะครับ ลอกนาแล้วกันนะทุกคน แฟบนี่มันเพลินดีนะทุกคนนะเพลินมากเลยครับ แต่สวิงช้ามากเลยนะ <laughs> รุ่น11สวิงช้านะทุกคนนะสวิงช้ามากเลยครับ ดูดิสวิงช้ามากเลยนะ เดี๋ยวรถนี้เราจะพอเลยแล้วกันนะทุกคนนะเราอาจได้กินเลยว่า15 นาทีแล้วนี่หว่าโอ้โหเร็วชิบหายเลย เดี๋ยวรถนี้เราก็จะพอนะครับรู้สึกว่าตอนนี้มันแบบ อบอ้าวมากเลยนะทุกคนนะในนี้ในชีวิตจริงนะ อบอ้าวมากเลยครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปนะทุกคน ไม่รู้เห็ดจะออกหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค ดึงมาผมนะดึงมา ปึ๊บดึงมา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 โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ แฟบโอเค พอยังลูกพี่ พอยัง แฟบ เนี่ยลอกบางๆครับทุกคนนะลอกนาบางๆนะครับ โอเคผมเดี๋ยวพักกินข้าวแล้วกันนะทุกคนนะครับกินข้าวเย็นกินข้าวเช้าแล้วกันนะทุกคน ไปด้วยไปด้วยลูกพี่โอเค ไปครับผมนะครับมันเต็มจริงหรือเปล่าวะกูไปอย่างเดียวอ๋อใกล้เต็มแล้วโอเค โอ้โหประตูก็ไม่ปิดไฟก็ไม่ปิด <laughs> ไปอย่างเดียวครับทุกคนนะไปอย่างเดียวครับจังหวะนี้ โอ้ แหมเสียงมันช่างไพเราะสนอหูซะเหลือเกิน เสียงแต่ลมเนี่ยนะครับผม ไปช้าๆผมนะไปช้าๆนะครับ ไปเร็วไม่ได้ครับนี่สวัสดีครับ ถมดินตรงบริเวณตรงนี้นะทุกคนนะ ยังไม่เอารถมาเกี่ยเลยเนี่ยตรงนี้นะ โอเคนะครับผม ดำไม่ได้วะเนี่ย ปึ๊บนี่ดำเลยครับผม <coughs> ก็เดี๋ยวปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ อยากให้เอาคันไหนมาลอกคลองก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยแล้วกันนะทุกคนนะตอนนี้ก็แม่งโคตรร้อนชิบหายเลยวะ <laughs> ร้อนมากๆเลยนะทุกคนนะ เอาละผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ